สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์สามก๊ก เขาได้รับการยกย่องเป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์และคุณธรรม จนได้รับการบูชาเป็นเทพเจ้าในปัจจุบัน เขาคือขุนพลผู้กล้าหาญที่มาพร้อมกับง้าวมังกรเขียวอันเป็นเอกลักษณ์ และหนวดเคราที่ยาวสลวยจนได้รับขนานนามว่าหนวดงาม ท่านผู้ฟังคงเดาได้ไม่ยากใช่ไหมครับ ว่าเรากำลังพูดถึงใคร ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับกวนอู ยอดขุนพลผู้ทรงคุณธรรม และมาดูกันว่าความภักดีที่ห้าวหาญกวนอูสอนอะไรเราในยุคที่ความซื่อสัตย์หายาก ท่านผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่า ในยุคที่เต็มไปด้วยการแข่งแย่งชิงอำนาจ การทรยศหักหลังเป็นเรื่องปกติ และผู้คนต่างแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตน ทำไมกวนอูถึงยังคงยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งความภักดี ต่อพี่น้องร่วมสาบานอย่างเล่าปี่อย่างไม่เคยเปลี่ยนแปลง อะไรคือสิ่งที่หล่อหลอมให้เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์ที่หาได้ยากยิ่งในยุคนั้น และแม้แต่ในยุคปัจจุบัน และที่สำคัญที่สุดทำไมกวนอูซึ่งเป็นขุนพลผู้เก่งกาจถึงเพียงนี้ กลับต้องจบชีวิตลงด้วยโศกนาฏกรรมอันน่าเศร้า จุดอ่อนที่ซ่อนอยู่ในความกล้าหาญและความภักดีอันแรงกล้าของเขาคืออะไรกันแน่ เรื่องราวของกวนอูในสามก๊กไม่ได้มีแค่ฉากการต่อสู้ที่ดุเดือดตื่นเต้น หรือวีรกรรมอันห้าวหาญในสนามรบเท่านั้น แต่ยังแฝงไปด้วยบทเรียนล้ำค่าเกี่ยวกับคุณค่าของความซื่อสัตย์ ความภักดี และคุณธรรม ที่เรานำมาประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตจริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว การทำงาน หรือแม้แต่การบริหารจัดการในองค์กร ในสังคมที่ความสัมพันธ์ของผู้คนดูจะเปราะบางลง และการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว คุณสมบัติเหล่านี้ของกวนอูยังคงมีความสำคัญ และเป็นรากฐานของการสร้างความเชื่อมั่น และความยั่งยืน วันนี้เราจะมาแกะรอยชีวิต การตัดสินใจ และแนวคิดของกวนอู เพื่อค้นหาบทเรียนที่เราสามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตของเราได้อย่างไรบ้าง ขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจนี้ไปพร้อมๆ กันเลยนะครับ
สำหรับความเป็นมาของกวนอูนั้น ตามบันทึกทางประวัติศาสตร์บอกว่า เขาเป็นชาวอำเภอไกเฮา เมืองเหอตง ซึ่งปัจจุบันอยู่ในมณฑลซานซีของจีน กวนอูมีรูปร่างสูงใหญ่ ใบหน้าแดงก่ำ ราวกับพุทราสุก มีหนวดเคราที่ยาวสลวยงดงาม จนได้รับขนานนามว่ากวนอูหนวดงาม ก่อนที่จะเข้าร่วมกับเล่าปี่และเตียวหุย กวนอูเคยฆ่าคนตาย เพราะไม่พอใจการกดขี่ของขุนนางท้องถิ่น และต้องหลบหนีออกจากบ้านเกิดไปเร่ร่อนพเนจร บันทึกไม่ได้กล่าวถึงภูมิหลังครอบครัว หรือการศึกษาของกวนอูมากนัก แต่จากความสามารถในการต่อสู้และคุณธรรมที่ยึดมั่นทำให้เชื่อได้ว่าเขาต้องมีจิตใจที่เข้มแข็ง และยึดถือหลักคุณธรรมมาตั้งแต่เด็ก เหตุการณ์สำคัญในชีวิตที่หล่อหลอมกวนอู และเป็นจุดเริ่มต้นของตำนาน เริ่มต้นขึ้นเมื่อเขาได้พบกับเล่าปี่และเตียวหุยที่เมืองตุ้นกวาน และได้ร่วมสาบานเป็นพี่น้องร่วมกันณสวนดอกท้อ แม้ว่าทั้งสามจะไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางสายเลือด แต่คำสาบานในครั้งนั้นได้ผูกมัดหัวใจของพวกเขาไว้ด้วยกันอย่างแน่นแฟ้น และกลายเป็นรากฐานสำคัญของความภักดีที่ไม่เสื่อมคลายของกวนอูต่อเล่าปี่ตลอดชีวิตของเขา หลังจากการสาบานเป็นพี่น้อง กวนอูได้ติดตามเล่าปี่ออกผจญภัยในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย พวกเขาต้องเผชิญกับความยากลำบากมากมาย ไร้ซึ่งฐานที่มั่นที่มั่นคง แต่กวนอูไม่เคยทอดทิ้งเล่าปี่เลยแม้แต่น้อย ความสัมพันธ์ที่โดดเด่นของกวนอู คือความผูกพันอันลึกซึ้งกับเล่าปี่และเตียวหุย กวนอูให้ความเคารพเล่าปี่ในฐานะพี่ใหญ่ และผู้นำที่ยึดมั่นในคุณธรรมอย่างแท้จริง เขาพร้อมที่จะสู้เคียงบ่าเคียงไหล่และปกป้องเล่าปี่ด้วยชีวิตเสมอ เหตุการณ์สำคัญที่แสดงถึงความภักดีของกวนอูอย่างชัดเจนคือ เหตุการณ์ยอมจำนนต่อโจโฉ ในช่วงที่เล่าปี่พ่ายแพ้และต้องแตกทัพ กวนอูซึ่งถูกล้อมและไม่มีทางเลือก จำเป็นต้องยอมจำนนต่อโจโฉชั่วคราว แต่เขาก็ได้ตั้งเงื่อนไขสำคัญ สาม ประการคือ ขอรับใช้พระเจ้าเฮียนเต้ไม่ใช่โจโฉ ขอเลี้ยงดูพี่สะใภ้ภรรยาของเล่าปี่ให้ดี และเมื่อรู้ข่าวเล่าปี่อยู่ที่ใดก็จะไปหาทันที แม้โจโฉจะพยายามเอาใจกวนอูทุกวิถีทาง มอบยศถาบรรดาศักดิ์ เงินทอง และม้าเซ็กเธาอันลือชื่อให้ แต่กวนอูยังคงยึดมั่นในคำสาบาน และไม่เคยลืมเล่าปี่ เมื่อสืบทราบว่าเล่าปี่อยู่ที่ไหน เขาก็ได้เดินทางฝ่าด่านห้าด่าน สังหารหกขุนพลของโจโฉ เพื่อกลับไปหาเล่าปี่อย่างไม่ลังเล การกระทำครั้งนี้ตอกย้ำความซื่อสัตย์และภักดีของกวนอูให้เป็นที่ประจักษ์แก่คนทั้งแผ่นดิน สภาพสังคมและการเมืองในยุคปลายราชวงศ์ฮั่นนั้น อยู่ในภาวะที่เสื่อมทราม ราชสำนักอ่อนแอ ขุนนางช่อชัน และขุนศึกท้องถิ่น ต่างพากันตั้งตนเป็นใหญ่ แย่งชิงอำนาจและดินแดนกันอย่างดุเดือด บ้านเมืองอยู่ในความโกลาหล ประชาชนเดือดร้อนแสนสาหัส ในยุคที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และไร้ซึ่งหลักประกันในชีวิตเช่นนี้ คุณธรรมแห่งความซื่อสัตย์และความภักดีจึงเป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่ง และมีค่าอย่างมหาศาล กวนอูได้ถือกำเนิดขึ้น และดำรงชีวิตอยู่ในยุคสมัยเช่นนี้ และได้แสดงให้เห็นถึงคุณค่าของความภักดีอย่างไม่เปลี่ยนแปลง ทำให้เรื่องราวของเขากลายเป็นตำนานที่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน
มาถึงส่วนที่เราจะวิเคราะห์บุคลิกภาพ แนวคิด และการตัดสินใจที่สำคัญของกวนอูกันนะครับ บุคลิกภาพที่โดดเด่นที่สุดของกวนอู คงหนีไม่พ้น ความกล้าหาญ ห้าวหาญ และความภักดีซื่อสัตย์ที่เป็นดุจเหล็กกล้า เขาเป็นนักรบผู้เก่งกาจหาตัวจับยาก ใช้ดาบแง้วที่เรียกว่าเง้ามังกรเขียวได้อย่างชำนาญ และมีม้าเซ็กเธาเป็นพาหนะคู่ใจ
วีรกรรมในสนามรบของเขาเป็นที่เลื่องลือ ไม่ว่าจะเป็นการสังหารฮัวหยง การสังหารงานเหลียง และบุนทิว ซึ่งเป็นยอดขุนพลของอ้วนเสี้ยว ความกล้าหาญของเขาไม่ได้เกิดจากความบ้าระห่ำเพียงอย่างเดียว แต่มาจากความเชื่อมั่นในฝีมือ และอุดมการณ์ที่ยึดมั่น นอกจากความกล้าหาญแล้ว สิ่งที่ทำให้กวนอูเป็นที่จดจำและได้รับการยกย่องสูงสุด คือความภักดีที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เขายึดมั่นในคำสาบานในสวนดอกท้อที่มีต่อเล่าปี่และเตียวหุยอย่างเคร่งครัด แม้จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่บีบคั้นเพียงใด ไม่ว่าโจโฉจะพยายามเอาใจ และเสนอผลประโยชน์มากมายแค่ไหน กวนอูก็ไม่เคยหักหลังเล่าปี่เลยแม้แต่น้อย คุณสมบัติข้อนี้ทำให้เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์และคุณธรรมที่หลายคนบูชา ในส่วนของแนวคิดหรือปรัชญาในการดำเนินชีวิตของกวนอูนั้น ดูเหมือนว่าเขาจะยึดถือหลักคุณธรรม จริยธรรม และความจงรักภักดีเหนือสิ่งอื่นใด เขาให้ความสำคัญกับศักดิ์ศรี เกียรติยศ และการรักษาคำมั่นสัญญา ไม่ได้กระหายในอำนาจหรือทรัพย์สินส่วนตน แต่ให้ความสำคัญกับการทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่ การปกป้องนาย และการรักษาความยุติธรรม นี่คือรากฐานสำคัญที่ทำให้การตัดสินใจของเขามีความมั่นคง และเป็นประโยชน์ต่ออุดมการณ์ของเล่าปี่เสมอ มาถึงส่วนของการตัดสินใจสำคัญ และการวิเคราะห์ผลลัพธ์กันนะครับ ผมจะยกตัวอย่างการตัดสินใจที่สำคัญ สองสาม เหตุการณ์ เพื่อให้เราเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น เหตุการณ์แรก การตัดสินใจร่วมสาบานเป็นพี่น้องกับเล่าปี่และเตียวหุยที่สวนดอกท้อ การตัดสินใจครั้งนี้เกิดขึ้นขณะที่ทั้งสามยังไม่มีอำนาจหรือฐานที่มั่นที่ชัดเจน แต่เป็นการตัดสินใจที่ผูกมัดชีวิตของพวกเขาไว้ด้วยกัน ในยุคนั้นผู้คนต่างแสวงหาพันธมิตรเพื่อความอยู่รอด แต่การสาบานเป็นพี่น้องที่มีความผูกพันทางใจเช่นนี้ ถือเป็นเรื่องสำคัญยิ่ง กวนอูเล็งเห็นถึงคุณธรรมและอุดมการณ์ของเล่าปี่ที่ต้องการกอบกู้ราชวงศ์ฮั่นและสร้างความสงบสุขให้กับบ้านเมือง ซึ่งสอดคล้องกับความปรารถนาในใจของเขา การตัดสินใจนี้มาจากความเชื่อมั่นในตัวบุคคลและอุดมการณ์ร่วมกัน การตัดสินใจครั้งนี้ได้กำหนดเส้นทางชีวิตของกวนอูทั้งหมด เขากลายเป็นขุนพลคู่ใจของเล่าปี่ ได้รับความไว้วางใจสูงสุด และเป็นหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญในการสร้างจกก๊ก การสาบานครั้งนี้ยังเป็นรากฐานของความภักดีอันเป็นตำนานของกวนอู ซึ่งส่งผลให้เขาได้รับการยกย่องและบูชาในเวลาต่อมา เหตุการณ์ที่สอง การตัดสินใจยอมจำนนต่อโจโฉภายใต้เงื่อนไขสามประการ ในช่วงที่เล่าปี่แตกทัพ กวนอูถูกล้อมที่เมืองแห่ฝือ ไม่มีทางเลือก จำเป็นต้องยอมจำนนเพื่อรักษาชีวิตของพี่สะใภ้และรอวันที่จะกลับไปหาเล่าปี่ กวนอูตกอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันที่สุด ทางรอดเดียวคือการยอมจำนน การต่อสู้ต่อไปคือความตายที่ไร้ประโยชน์สำหรับตนเองและพี่สะใภ้
ความภักดีต่อเล่าปี่และภรรยาของเล่าปี่ทำให้กวนอูตัดสินใจยอมจำนนภายใต้เงื่อนไขที่รักษาศักดิ์ศรีของตนและเปิดโอกาสให้เขากลับไปหาเล่าปี่ได้ในอนาคต เขาไม่ได้ยอมจำนนเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนแต่เพื่อรักษาชีวิตผู้อื่นและภักดีต่อคำสาบาน การตัดสินใจครั้งนี้พิสูจน์ให้เห็นถึงความซื่อสัตย์ของกวนอูอย่างชัดเจนแม้โจโฉจะพยายามโน้มน้าวและให้เกียรติเพียงใดกวนอูก็ยังคงยึดมั่นในเล่าปี่และเมื่อมีโอกาสเขาก็เดินทางฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อกลับไปหาเล่าปี่ได้สำเร็จเหตุการณ์นี้สร้างชื่อเสียงให้กวนอูยิ่งขึ้นและตอกย้ำภาพลักษณ์ของผู้รักษาสัจจะ เหตุการณ์ที่สาม การตัดสินใจยกทัพบุกเมืองอุยโดยไม่รอการหนุนช่วยและประเมินสถานการณ์ของซุนกวนต่ำไป ในช่วงท้ายของชีวิตกวนอูเป็นผู้รับผิดชอบการปกครองเกงจิ๋วแต่ด้วยความฮึกเหิมและความทะนงในฝีมือเขาตัดสินใจยกทัพขึ้นเหนือเพื่อบุกเมืองอุยของโจโฉทั้งที่เกงจิ๋วยังไม่มั่นคงและไม่ได้ประสานงานกับซุนกวนที่ปกครองง่อก๊กซึ่งเป็นพันธมิตรกันอย่างใกล้ชิด กวนอูเพิ่งได้รับชัยชนะจากการรบหลายครั้งทำให้เกิดความมั่นใจในตนเองสูงและอาจมองข้ามความจำเป็นในการร่วมมือกับซุนกวนที่ปกครองง่อก๊กซึ่งเป็นพันธมิตรกัน ความฮึกเหิมความทะนงในฝีมือและอาจจะมีความประมาทในการประเมินสถานการณ์ทางการเมืองและความสัมพันธ์กับพันธมิตรอย่างซุนกวนกวนอูอาจไม่ได้มองว่าซุนกวนจะหักหลัง การตัดสินใจครั้งนี้เป็นจุดจบของชีวิตกวนอูและเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของจกก๊ก โดยเนื่องจากซุนกวนได้ฉวยโอกาสที่กวนอูยกทัพออกไปยึดเมืองเกงจิ๋วและสังหารกวนอูในที่สุด แม้กวนอูจะมีความภักดีและกล้าหาญแต่ความประมาทและความทะนงตนได้นำมาซึ่งโศกนาฏกรรมเหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนสำคัญว่าแม้แต่ยอดคนก็มีจุดอ่อนและความเก่งกาจเพียงอย่างเดียวไม่อาจรับประกันความสำเร็จได้หากขาดซึ่งความรอบคอบและการประเมินสถานการณ์ที่ถูกต้อง จากการวิเคราะห์การตัดสินใจที่สำคัญเหล่านี้เราจะเห็นได้ว่ากวนอูเป็นขุนศึกที่เปี่ยมด้วยคุณธรรมและความภักดีแต่ก็มีจุดอ่อนในเรื่องความทะนงตนและบางครั้งก็ขาดความยืดหยุ่นซึ่งนำมาซึ่งโศกนาฏกรรมในท้ายที่สุด
มาถึงส่วนที่เราจะถอดบทเรียนจากเรื่องราวของกวนอูสู่ชีวิตจริงกันนะครับ ประเด็นหลักที่เราสามารถถอดได้จากบุคลิก แนวคิด และการตัดสินใจของกวนอูคือ คุณค่าอันมหาศาลของความภักดี ความซื่อสัตย์และการรักษาคำมั่นสัญญา ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการสร้างความเชื่อมั่น และความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนในทุกมิติของชีวิต นอกจากนี้เรายังได้เรียนรู้ถึงข้อควรระวังในเรื่องของความทะนงตนและความประมาท แม้จะเป็นยอดคนก็ตาม
ในชีวิตประจำวัน ความภักดีและความซื่อสัตย์เป็นรากฐานของความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น ไม่ว่าจะเป็นกับครอบครัว เพื่อน หรือคนรัก การเป็นคนที่รักษาคำพูด ไม่ทอดทิ้งกันในยามยากลำบาก จะช่วยสร้างความผูกพันที่แข็งแกร่งและน่าเชื่อถือในระยะยาว ในการทำงานและการบริหารองค์กร กวนอูเป็นสัญลักษณ์ของพนักงานหรือผู้บริหารที่มีความจงรักภักดีต่อองค์กร และวิสัยทัศน์ของผู้นำ การมีบุคลากรที่ซื่อสัตย์และพร้อมทุ่มเทเพื่อเป้าหมายขององค์กร เป็นสิ่งที่มีค่าอย่างยิ่ง พวกเขาเหล่านี้คือพลังขับเคลื่อนที่สำคัญ แต่ในขณะเดียวกัน เรื่องของกวนอูยังสอนให้เราเห็นว่า แม้จะมีความภักดีและฝีมือดีเพียงใด การขาดความรอบคอบในการประเมินสถานการณ์ หรือความทะนงตนที่นำไปสู่ความประมาท ก็อาจส่งผลร้ายแรงต่อตนเองและองค์กรได้ ผู้นำที่ดีจึงควรส่งเสริมความภักดี แต่ก็ต้องเปิดใจรับฟังคำแนะนำที่หลากหลาย และไม่ปล่อยให้ความมั่นใจนำไปสู่ความประมาท ในแง่ของการเป็นผู้นำ กวนอูแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของผู้นำที่มีคุณธรรม มีวิสัยทัศน์ และเป็นที่พึ่งพาได้ การที่เล่าปี่ได้รับการยกย่องจากกวนอูและคนอื่นๆ แสดงให้เห็นว่าการเป็นผู้นำที่ดีนั้นไม่ได้มีแค่การใช้อำนาจ แต่คือการสร้างแรงบันดาลใจ และความเชื่อมั่นให้ผู้คนพร้อมที่จะติดตาม ข้อควรระวังและข้อคิดจากด้านมืดของกวนอูนั้น คือความทะนงตนและความยืดหยุ่นที่น้อยลง เมื่อเขาได้รับชัยชนะอย่างต่อเนื่อง และได้รับการยกย่องเป็นอย่างสูง เขาก็เริ่มมีความมั่นใจในตนเองมากเกินไป จนบางครั้งมองข้ามคำเตือน หรือประมาทในการประเมินสถานการณ์ของศัตรู นี่คือบทเรียนสำคัญว่า แม้แต่ยอดคนก็มีจุดอ่อน และความสำเร็จในอดีตอาจนำมาซึ่งความประมาทได้ ถ้าไม่ระมัดระวัง คำถามชวนคิดเพื่อการประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราคือ ในความสัมพันธ์หรือการทำงาน เราให้ความซื่อสัตย์และความภักดีมากน้อยแค่ไหน เราเป็นคนที่รักษาสัจจะและเป็นที่พึ่งพาได้ไหม และในขณะที่เราพัฒนาความสามารถ เราได้ระมัดระวังไม่ให้ความทะนงตนเข้าครอบงำจนนำไปสู่ความประมาทไหม การพิจารณาคำถามเหล่านี้อย่างตรงไปตรงมา จะช่วยให้เราได้เรียนรู้จากตำนาน และนำมาปรับใช้เพื่อพัฒนาตนเองในชีวิตจริง ได้อย่างชาญฉลาด สรุปใจความสำคัญจากเรื่องราวของกวนอูในวันนี้คือ กวนอูคือสัญลักษณ์ของความภักดี ความซื่อสัตย์ และคุณธรรมอันสูงส่ง ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่หาได้ยากยิ่งในยุคที่เต็มไปด้วยความผันผวน การรักษาคำมั่นสัญญา และยืนหยัดเพื่ออุดมการณ์ที่ถูกต้อง คือสิ่งที่ทำให้เขากลายเป็นตำนานที่ได้รับการบูชามาจนถึงปัจจุบัน แต่ในขณะเดียวกัน เรื่องราวของเขาก็เตือนใจเราถึงอันตรายของความทะนงตน และความประมาท ซึ่งอาจนำมาซึ่งจุดจบอันน่าเศร้าได้ เรื่องราวของกวนอูเป็นเครื่องย้ำเตือนว่า ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา คุณค่าของความซื่อสัตย์และความภักดียังคงเป็นรากฐานที่สำคัญอย่างยิ่ง ต่อการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน การทำงานที่มีประสิทธิภาพ และการนำพาองค์กรไปสู่ความสำเร็จ และควบคู่ไปกับความกล้าหาญนั้น เราจำเป็นต้องมีปัญญาและความรอบคอบเสมอ ขอทิ้งท้ายด้วยข้อคิดที่ว่า ความซื่อสัตย์คือเกราะที่ดีที่สุด และความภักดีคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด จงเป็นผู้ที่ยึดมั่นในคุณธรรม แล้วท่านจะได้รับการยอมรับ และความไว้วางใจจากผู้คนรอบข้างอย่างแท้จริง อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง PODCAST แกะรอยกลยุทธ์สามก๊กเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เนื่องจากผู้พากย์เสียงในคลิปนี้เป็น เอ ไอ หากมีข้อผิดพลาดประการใด หรือมีการออกเสียงผิดไปบ้างในบางคำ ผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ